เจ้าหลงคือหมาจรที่คนทั้งตลาดตราหน้าว่ามันบ้า ทุกเย็นตอนหกโมงตรง มันจะไปยืนเห่าแผงค้าเก่าๆ ที่ทิ้งร้างอย่างบ้าคลั่ง จนชาวบ้านพากันรำคาญและอยากจะไล่มันไปให้พ้นๆ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้เสียงเห่าที่น่าหนวกหูนั้น เจ้าหลงกำลังสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนลึกๆ ของโครงสร้างอาคารที่ผุกร่อน และกำลังจะพังทลายลงมา ในวินาทีวิกฤตที่เด็กน้อยลูกแม่ค้าวิ่งถลาเข้าไปเก็บของเล่นในแผงร้างนั้น เจ้าหลงไม่ลังเลเลยสักนิด มันกระโจนพรวดเข้าใส่เด็กชายอย่างรุนแรง ท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของผู้คน มันใช้ปากคาบเสื้อเด็ก แล้วใช้แรงทั้งหมดที่มีลากน้องออกมาสุดกำลัง เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา เสียงไม้หักดังสนั่น ก่อนที่หลังคาเหล็กหนักอึ้งจะพังทลายลงมาทับจุดที่เด็กเคยยืนอยู่พอดี จนฝุ่นตลบไปทั่วบริเวณ ทุกคนในตลาดถึงกับนิ่งอึ้งในความกล้าหาญและสำนึกผิดในใจ เสียงเห่าที่ชาวบ้านเคยด่าทอ กลับกลายเป็นเสียงเตือนภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ช่วยรักษาชีวิตน้อยๆ ไว้ได้ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย เจ้าหลงไม่ใช่หมาบ้า แต่มันคือฮีโร่สี่ขาที่มองเห็นภัยร้ายที่มนุษย์มองข้ามไปอย่างสิ้นเชิง และกลายเป็นตำนานที่คนทั้งตลาดจะไม่มีวันลืมเลือน